วิธีคิดแบบคนรวยที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ การคิดแบบคนอื่นทั่วๆไป อาจทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น แต่ยังห่างไกลคำว่ารวยอยู่มากโข วิธีคิดของคนรวยนั้นที่จะมาแนะนำในวันนี้ เป็นวิธีคิดที่ล้ำ แปลก แหวกแนว แต่ทำให้เรารวยขึ้น ถ้านำไปปรับใช้แบบถูกวิธี ใครๆก็เป็นคนรวยได้ คนรวยคิดว่าใครก็เป็นคนรวยได้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์หรือเรียนสูงก็ทำได้ ถ้าอยากเป็นคนรวยต้องเปลี่ยนมโนภาพทางการเงินให้เป็นบวกคิดเสียว่าเราเป็นคนที่รวยแล้ว ถ้าอยากรวยแต่ยังพูดถึงเรื่องความต่างทางฐานะ เสพติด เรื่องความจนหรือความเป็นผู้ด้อยกว่า ความสำเร็จก็จะอยู่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน เริ่มต้นแบบเบาๆ ด้วยการจินตนาการภาพอนาคตที่มีความสุข คิดภาพ ตัวเองสวมใส่เสื้อผ้าดีๆ ภาพตัวเองกำลังนั่งอยู่บนรถยนต์ราคาแพง อาศัยอยู่ในบ้านหลังโต มีสระว่ายน้ำ ลองวาดภาพชีวิตในอนาคตว่าเราคือคนรวย แล้วสิ่งแวดล้อมที่ห้อมล้อมเราอยู่จะเปลี่ยนไป ไม่เก็บเงินอย่างเดียว คนรวยจะคิดว่าการใช้เงินสำคัญพอๆกับการเก็บเงิน ถ้าเอาแต่เก็บอย่างเดียว อาจเกิดผลข้างเคียงได้เพราะการไหลของเงินถูกปิดกั้น ไม่ว่าจะเป็นตอนใช้เงิน เก็บเงินหรือลงทุน เขาจะคิดถึงคุณค่าในอนาคตของมันเสมอ บางครั้งเราอาจเห็นคนที่ใช้เงินซื้อของแพงๆ มาใช้เป็นเพราะพวกเขามั่นใจในระยะยาวแล้วว่าเขาจะได้รับคุณค่ามากกว่านั้น ดังนั้นอย่ามัวแต่ค่อนแคะว่าทำไมถึงซื้อคอมพิวเตอร์แพงๆ เป็นแสนมาใช้ โดยไม่รู้ว่าเขาสามารถใช้มันหาเงินได้มากเท่าไหร่จากของสิ่งนี้ จงคิดว่าเราใช้เงินอย่างไร ถึงจะได้ผลลัพธ์ระยะยาวที่คุ้มค่าคืนมามากกว่า ดูแลกระเป๋าเงินให้ดีสำหรับคนรวย กระเป๋าเงินคือที่พักของเงิน จึงต้องดูแลความสำคัญเท่าๆกับเงิน เมื่อพวกเขาเห็นกระเป๋าเงินที่เต็มไปด้วยใบเสร็จรับเงินหรือธนบัตรที่ไม่จัดเรียงให้เรียบร้อย เขาจะรู้สึกหงุดหงิด เหมือนกับคนเจ้าระเบียบที่เห็นของต่างๆในบ้านไม่เรียบร้อยนั่นเอง อย่าแปลกใจที่เห็นพวกเขาลงทุนซื้อกระเป๋าเงินแพงๆมาใช้เพราะสิ่งเหล่านั้นคงทนและเป็นที่เก็บรักษาเงินชั้นดีนั่นเอง ไม่กดเงินบ่อย การกำหนดช่วงเวลาและจำนวนเงินอย่างคงที่ในการกดเงินจากตู้ ATM เป็นหนึ่งในนิสัยการจัดการเงินของคนรวยที่ทำให้รู้ตั้งแต่รายได้ของเดือนหนึ่งเข้ามาจนถึงวันที่รายได้ของเดือนถัดไปว่าเรากดเงินจากบัญชีไปบ่อยมากแค่ไหน พวกเขาจะกดเงินเดือนละครั้งสองครั้ง พอเพื่อควบคุมการใช้จ่ายของตัวเอง การกดเงินแบบยิบย่อยครั้งละ 500 ไม่เคยอยู่ในหัว เพราะเขาคิดว่าการกดเงินทีละน้อย จะทำให้ไม่รู้ตัวว่ากดเงินใช้ไปแล้วกี่บาท และทำให้ควบคุมยากขึ้น ลองเปรียบเทียบดูสักเดือนหนึ่งกดเงินใช้ทีละน้อยในแบบทีๆกับกดเงินทีละมากๆ แต่น้อยครั้ง แบบไหนจะทำให้เราควบคุมเงินในบัญชีได้ดีกว่ากัน การลงทุนกับสุขภาพ เรื่องสุขภาพสำหรับคนรวยนั้น เป็นเรื่องใหญ่พอๆกับการหาเงิน พวกเขาจะเจียดเวลามาออกกำลังกายเสมอ แม้งานจะยุ่งเพียงใด พวกเขารู้โดยสัญชาตญาณว่าสุขภาพคือทรัพย์สินที่ต้องรักษาไว้ และอย่างที่รู้กันว่าสุขภาพถ้าเสียไปเอากลับมาไม่ได้แน่นอน การออกกำลังกายวันละ 15-30 นาทีก็เพียงพอแล้วหากทำทุกวัน การเต้นแอโรบิกช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นและลดการเกิดโรคตลอดจนเพิ่มความสามารถในการจดจำด้วยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น และเป็นสภาวะที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง นี่คือสิ่งที่ช่วยดูแลสมองให้สุขภาพดี พร้อมลุยงานต่างๆ มากขึ้น การจัดบ้านให้เป็นระเบียบ บ้านของคนรวยมีของน้อย ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบและสะอาด การมีข้าวของวางอย่างไม่เป็นระเบียบและรก จะทำให้พลังของเงินเข้ามาไม่ได้ ถัดมาเป็นเรื่องห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นลักษณะเฉพาะของบ้านนั้นๆ ลองสังเกตบ้านที่เก็บเงินได้ จะเห็นว่าห้องน้ำถูกรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ เพราะห้องน้ำคือสถานที่ที่พลังความมั่นคงสามารถไหลออกไปได้โดยง่าย สไตล์การใช้ชีวิตของคนเก็บเงินเก่ง เรียกสั้นๆว่า minimalist ข้าวของที่อยู่รอบตัวล้วนเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่ของที่อยากได้ พวกเขารู้ว่าวัตถุอะไรอยู่ตรงไหน จงรู้ด้วยว่ามีอะไรเหลืออยู่ และไม่ไปซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นมา การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ คนรวยจะกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้และสัมผัสประสบการณ์ความสำเร็จไปทีละขั้น และค่อยๆก้าวขึ้นไป เช่น คนทั่วไปอาจตั้งเป้าหมายจะหาเงินล้านให้ได้ใน 5 ปี แต่คนรวยจะตั้งเป้าให้สั้นกว่านั้น เช่น จะต้องมีเงินแสนใน 3 เดือน การดีใจ 1 ครั้งกับดีใจ 10 ครั้งนั้นต่างกันมาก ยิ่งมีสิ่งที่ให้ดีใจเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้นเท่านั้น การจ่ายเงินซื้อเวลาคนรวยคิดว่าเวลาคือเงิน การประหยัด1ชั่วโมงไว้พัฒนาความสามารถของตัวเอง แบ่งเวลาสัก 10 นาทีไว้เพิ่มมูลค่าตัวเองให้สูง เช่น การใช้เงินจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด ส่วนตัวเองก็นั่งทำงานของตัวเอง และใช้เวลานั้นพัฒนาความสามารถในการทำงานจนสำเร็จ การเดินทางก็เช่นกัน พวกเขาจะหาที่อยู่ที่ใกล้บริษัทที่สุด เพื่อไม่ให้เวลาสูญเปล่าอยู่บนท้องถนน เวลาในการเดินทางสามารถเอามาทำงานให้เสร็จได้หนึ่งงาน เวลาพักผ่อนเพิ่ม1ชั่วโมง หรือมีเวลาทำอาหารเช้าด้วยตัวเอง หาสิ่งดีๆลงท้องก่อนเริ่มทำงานสำหรับสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดคือการใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองไปกับการประชุม ยิ่งประชุมนานเท่าไหร่ ความขัดแย้งก็จะมากขึ้นเท่านั้น นอกจากนั้นยังเป็นการใช้สมองอย่างหนักหรือบางครั้งอาจทำให้เกิดความเฉื่อยชาไปเลยก็ได้